สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ Magrood จะมาไลฟ์แนะนำวิธีเรียน เอส เอฟ อี แบบสนุกสนุกและวิธีคลายทุกข์แบบเห็นผลนะคะ ซึ่งวิธีคลายทุกข์ตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันในด้านอื่นๆ นอกเหนือจากการเรียนก็ได้นะคะ ระหว่างนี้ขอความกรุณาช่วยแชร์ไปนะคะ แชร์เก็บไว้ที่ที่ Facebook ของตัวเองก็ได้ หรือแชร์ให้เพื่อนหรือแท็กเพื่อนมาดูก็ได้นะคะ ถ้า เชื่อว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนหรือต่างประเทศนะคะ หัวข้อวันนี้คือเรียน เอส เอฟ อี แบบสนุกสนุกและวิธีคลายทุกข์แบบเห็นผลนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ Magrood ลองลองใช้เองแล้วได้ผลจึงบอกต่อนะคะ อันไหนใช้ไม่ได้ผลก็มาบอกต่อว่าไม่ได้ผลอย่าทำตามนะคะ เป็นอุทาหรณ์โอเค ระหว่างนี้ขออนุญาตแชร์ แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์ไปที่ตืดตืดอืม โอเค นะคะ ใครที่เข้ามารบกวนแชร์ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ โอเค ตืด เรียบร้อยแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาเจอกันเช้าวันอาทิตย์ อากาศไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แต่เราสามารถทำข้างในของเราให้สดใสได้นะคะ อ่ะ <coughs> วิธีนะคะ หลักการวิธีคลายทุกข์ แล้ว Magrood จะเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเรียน เอส เอฟ อี ด้วยนะคะ หรือการเรียนภาษาในในระดับอื่นๆนะคะ เราก็ใช้หลักที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละค่ะว่า ตอนแรกต้องรู้ปัญหาก่อนนะคะ คนที่เรียนภาษาสวีเดนแล้วมีความทุกข์แล้วรู้ตัวว่ามีความทุกข์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่พาตัวเองออกจากความทุกข์นะคะ ก่อนที่จะไปต่อขอเล่าเรื่องคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ Magrood ได้ยินมาว่า <coughs> ได้ยินมาว่าคุณป้าท่านนี้เนี่ยนะคะ ไปเรียน เอส เอฟ อี อย่างมีความสุขมากๆค่ะ ไปเรียน เอส เอฟ อี เป็นเวลา ห้า ปี คุณป้าไม่เคยมีความทุกข์เกี่ยวกับการเรียนเลยนะคะ เรียน เอส เอฟ อี ห้า ปี จบออกมาอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะ แต่ตอบแต่ตอบคำถามที่แบบเป็นเป็นการเขียนตัวหนังสือ หมายถึงว่าตอบคำถามจับเติมคำในช่องว่างเนี่ยคุณป้าตอบได้ เพราะใช้เทคนิคการเรียนใช้เทคนิคการเดาใช้เทคนิคการสังเกตนะคะ ใช้ทักษะอื่น ซึ่งทักษะที่คุณป้าใช้น่ะมันไม่สามารถนำมาใช้ในการสื่อสารจริงในชีวิตประจำวันได้ อันนี้คือข้อ ข้อเสียนะ การที่เราเรียนไปแล้วเราไม่เห็นทุกข์ไปสนุกล้านลา เวลาผ่านไปห้าปี แต่ไม่สามารถที่จะอ่าน ตัวหนังสือที่เห็นออกมาเป็นคำออกมาเป็นเสียงได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเขียนได้เนี่ยนะคะ ก็อยากจะเอาเรื่องนี้มาเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เรียนแล้วรู้สึกทุกข์นะคะ ถ้าเราเรียนแล้วเรารู้สึกทุกข์ตามหลักพุทธศาสนาคือทุกข์มีไว้ให้รู้ พอเรารู้ทุกข์แล้วเราจึงจะอยากที่จะออกจากความทุกข์นะคะ หรือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่กับคู่ชีวิตที่จริงๆเขาไม่ค่อยดีกับเราเท่าไหร่ เขาไม่เขาไม่เหมาะสม ไม่ใช่คู่ที่สนับสนุนให้เราพัฒนาใช่ไหมแต่เราไม่ได้ทุกข์ไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนก็คืออยู่แบบอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆเราก็ไม่พัฒนาตัวเองไม่ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าเมื่อเราเห็นว่าเอ้ยอยู่กับคนนี้แล้วชีวิตเราแบบว่าต่ำลงต่ำลงพอเราเริ่มเห็นความทุกข์เริ่มเห็นความความไม่ดีตรงนี้เราถึงพยายามที่จะพัฒนาตัวเองโอเคนะข้อแรกคืออย่ากลัวความทุกข์พอเราเริ่มเห็นความทุกข์แล้วให้ขอบคุณตัวเองให้ขอบคุณว่าโชคดีที่ฉันเห็นทุกข์ฉันจึงจะออกจากทุกข์นะคะพอรู้แล้วว่าเราเรียน เอส เอฟ อี แล้วเราเครียด เครียดหรือทุกข์เนี่ยนะคะเราก็ต้องมาวิเคราะห์สาเหตุว่าเอ๊ะเพราะอะไรเราถึงเครียดเพราะอะไรเราถึงทุกข์นะคะส่วนใหญ่แล้วคนที่เรียน เอส เอฟ อี แล้วเครียดแล้วทุกข์เนี่ยนะคะ สาเหตุนะคะสาเหตุแรกอาจจะเป็นเพราะว่าเขาจับให้เราอยู่ระดับสูงเกินไปเราไม่มีพื้นมาก่อน อันที่หนึ่งระดับมันสูงเกินไปอันที่สองเราขาดพื้นฐานอันที่สามคือเป็นประเด็นเรื่องภาษาเพราะคุณคุณครูเขาสอนเป็นภาษาสวีเดนใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะสอนเป็นภาษาสวีเดนใช่ไหมแล้วภาษาสวีเดนเรายังไม่ได้แล้วเราจะมาเรียนรู้เรื่องที่เราไม่คุ้นเคยเป็นภาษาที่เราไม่ได้มันก็จะยากขึ้นไปอีกหลายเท่านะคะ อ่า แล้วก็มี น่าจะหลักๆสามข้อนี้นะคะ Magrood จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปบ้างนะ <laughs> ความจำสั้นนะคะ โอเคนะก็ดูสาเหตุจากความทุกข์ของเราอ๋อสาเหตุหลักๆคือ เราไม่เข้าใจเราไม่เข้าใจเพราะครูกับเราเนี่ยพูดกันคนละภาษานะคะแล้วพอไม่เข้าใจแล้วก็ถามครูไม่ได้เพราะเรายังไม่ได้ภาษาสวีเดนมากพอที่จะตั้งคำถามถามครูพอถามครูไปแล้วบางคนพอถามได้นะคะถามได้ครูตอบมา ตอบมาแล้ว ไม่เข้าใจครูคือปัญหามันเป็นปัญหาหลักๆแล้วมันเป็นเรื่องความเข้าใจเป็นเรื่องความเข้าใจนะเพราะฉะนั้นพอรู้สาเหตุแล้วเนี่ยนะคะรู้สาเหตุแล้ว Magrood เชื่อว่าทุกคนรู้เป้าหมายว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรเป้าหมายเวลาเรียน เอส เอฟ อี แล้วเครียดก็คืออยากจะ ไม่เครียดอยากจะเรียนอย่างสบายๆไม่เครียดนะเป้าหมายตรงนี้รู้แล้วทีนี้เราต้องมาดูวิธีการเพราะถ้าเราจะไปโฟกัสแค่เป้าหมายแล้วไม่ดูวิธีการมันก็เหมือนกับเรานั่งดูแผนที่ว่าจะไปเชียงใหม่แต่ไม่เริ่มเดินทางไม่หาแผนที่ไม่หาเส้นทางไม่หาข้อมูลเกี่ยวกับรถที่จะไปเชียงใหม่เราก็จะอยู่กับที่จมอยู่กับที่เข้าใจไหมคะเห็นด้วยไหมถ้าเห็นด้วยช่วยกด หัวใจหรือกดอะไรมาก็ได้นะคะกดมาหอดอก็ได้หอดอนี่คือเห็นด้วยนะคะ ถ้าเห็นด้วยนะคะว่า โอเคขั้นแรกคือต้องรู้ว่าตัวเองทุกข์ต้องรู้ว่าตัวเองเครียดก่อนต้องรู้ปัญหาก่อนถ้าไม่รู้ปัญหา แล้วก็อยู่อย่างนั้นต่อไปมนุษย์เนี่ยเป็นมนุษย์ขี้เกียจเป็นธรรมชาติ นะคะคือถ้าไม่มีปัญหาเราก็จะอยู่อย่างนั้นต่อไปนะคะโอเคนะขั้นที่สองคือวิเคราะห์สาเหตุว่าสาเหตุที่ทำให้เราทุกข์เนี่ยเพราะอะไรขั้นที่สามตั้งเป้าหมายแค่รู้เป้าหมายแค่กำหนดทิศทางเฉยๆว่าฉันต้องการออกจากจุดนี้ฉันต้องการออกจากความทุกข์ตรงนี้ไปมีความสุขไปเรียนอย่างสบายใจเรียนอย่างเข้าใจพอตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วไม่ต้องไปมองเป้าหมายมาก สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสคือโฟกัสที่วิธีการ นะคะว่าจะทำยังไงถึงจะไปถึงเป้าหมายนะโอเคนะเป้าหมายเพื่อให้รู้ทิศทาง เสร็จแล้วมาเปรียบเทียบนะคะยกตัวอย่างเช่นหลายคนอาจจะรู้สึกว่าก็ใช่สิ Magrood ก็พูดได้สิเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่าลืมว่า คุณเห็น Magrood ตอนนี้คือ Magrood ต่อสู้มาแล้วยี่สิบกว่าปีนะคะต่อสู้กับเรื่องภาษามาแล้วยี่สิบกว่าปีเวลาที่คนเห็นเราเห็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของเขาเราเห็นแค่เมื่อเขาสำเร็จแล้วแต่เราไม่ได้เห็นว่าก่อนที่เขาจะสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างเพราะฉะนั้น Magrood จะพยายามแบ่งปันนะคะให้เห็นว่าที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่แบบอยู่ดีๆก็มีความรู้ไม่ใช่นะคะโอเคยกตัวอย่างเช่นสดๆร้อนๆเลย Magrood ไปเรียนของมหาวิทยาลัยอุปซอลาภาษาสวีเดน ยากมาก Magrood ก็เห็นตอนแรกเห็นความเครียดเห็นทุกข์ก่อนมันต้องเริ่มจากข้อหนึ่งนะเขียนข้อหนึ่งข้อหนึ่งนี่คือต้องเห็นเห็นก่อนว่าเราเป็นทุกข์ทุกข์มากเลยอ่านสองรอบสามรอบแล้วไม่เข้าใจเนี่ยทุกข์มากนะคะโอเคนะพอเครียดอ่านไม่ความเครียดทุกข์คือไม่เข้าใจข้อที่สอง Magrood ก็วิเคราะห์สาเหตุว่าทำไมถึงไม่เข้าใจก็วิเคราะห์ออกมาได้อ๋อเราไม่เข้าใจเพราะเราไม่มีพื้นไม่มีพื้นประวัติศาสตร์เขาพูดเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องอ่าวัฒนาการของ เรื่องพัฒนาการของภาษา ที่ใช้ในมหาวิทยาลัยสวีเดนแล้วเขาก็เอ่ยถึงบุคคลในประวัติศาสตร์เขาเอ่ยถึงยุคต่างๆในประวัติศาสตร์ Magrood ไม่มีพื้นสาเหตุพอรู้สาเหตุแล้วเราก็รู้เป้าหมายของเราว่าเป้าหมายของเราคืออยากจะอ่านเนื้อหานี้ให้เข้าใจแล้วไม่เครียดเพราะจะต้องไปถกกับเพื่อนในห้องใช่ไหมอ่ะเป้าหมายแล้วจะทำยังไงทางออกก็คือก็ดูจากสาเหตุสาเหตุเราไม่มีพื้นทางออกก็คือก็ไปหาพื้น ง่ายนิดเดียว นะคะ ง่ายนิดเดียวโอเคนะ ทางออกวิธีการก็คือ Magrood จะต้องปรับพื้น พื้น Magrood คืออ่อนเรื่อง ประวัติศาสตร์สวีเดนก็มาปรับพื้นพอ Magrood มาปรับพื้นศึกษาข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์สวีเดนคร่าวๆให้เวลาไปกับมันครึ่งวันนะคะเพราะว่าพออ่านประวัติศาสตร์สวีเดนเข้าใจแล้วกลับไปอ่านเรื่องที่เราเคยงงมาก่อนหน้านี้มันเข้าใจมากขึ้นแล้วความรู้เรื่องประวัติศาสตร์สวีเดนนี้มันช่วยให้ Magrood อ่านหนังสือเล่มอื่นๆเข้าใจได้มากขึ้นนะคะโอเคนะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากที่ Magrood ลงทุนไปวันนั้นครึ่งวันอ่านประวัติศาสตร์สวีเดนนะคะ แล้วต่อไปเวลาจะพูดอะไรพูดกับคนสวีเดนหรืออ่านหนังสืออะไรที่เป็นการพูดถึงวิวัฒนาการด้านต่างๆของสังคมสวีเดนเราก็จะมีมีจำคราวที่แล้วได้ไหมที่ Magrood บอกว่ามีโครงมีโครงแล้วเราจะมีตัวให้เอาอะไรมาเกาะนะคะ Magrood มีโครงแล้วนะต่อไปความทุกข์อย่างอื่นเดี๋ยวจะเปรียบเทียบตัวอย่างให้ฟังหลายๆด้านเพื่อที่เราจะได้ประโยชน์กันในหลายๆด้านนะคะทั้งด้านภาษาและด้านการใช้ชีวิต อีกตัวอย่างหนึ่งเช่น Magrood นะคะ เครียด แล้วก็รู้ตัวว่าเครียด คือความเครียดนะมันแสดงออกที่ที่ร่างกาย ที่ร่างกายด้วยนะคะ ความทุกข์ข้างใน ในใจเนี่ยมันออกมาข้างนอกด้วย โอเคนะคะ เสร็จแล้วเครียด เพราะว่า Magrood อยากให้ลูกมีความสุข แล้วสถานการณ์ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย มันทำให้ลูกไม่ได้มีความสุขทั้งสองคนนะคะ มีลูกสองคนก็อยากให้ลูกมีความสุขทั้งสองคน แล้วสาเหตุ มารู้สาเหตุลึกๆเพราะเราตั้งเป้าหมายผิด อันนี้พ่อแม่ ส่วนใหญ่จะเป็นนะคะ เป้าหมายของเราคืออยากให้ลูกมีความสุข Magrood ก็อยู่กับเป้าหมายนี้มาเป็นเวลาหลายปีนะคะ จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ที่แบบว่าชีวิตแทบจะหาไม่ คือแทบที่จะเอาชีวิตไม่รอดเนี่ยนะคะ ความทุกข์มันหนักขนาดนั้นนะคะ มันทำให้เราเห็นว่า เข้าใจว่าพอทุกข์มากจริงๆเนี่ย ทุกข์มากจริงๆ แล้วพยายามหาทางออก แล้วพยายามภาวนา ทำให้ Magrood เข้าใจว่า อ๋อ สาเหตุเพราะฉันตั้งเป้าหมายผิด เราตั้งเป้าหมายว่าอยากให้ลูกมีความสุข มันเป็นไปไม่ได้ ตั้งเป้าหมายผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ Magrood ก็เลย พอรู้สาเหตุแล้วนะคะ แล้วก็มาตั้งว่า โอเค สิ่งที่เราต้องการคือไม่เครียดเรื่องลูก แล้ววิธีการที่จะไม่เครียดเรื่องลูกคือทำยังไง ก็คือเริ่มจากการภาวนา ภาวนาแล้ว เรายังไม่ ไม่พัฒนามากพอ แล้วก็ยังมีความทุกข์และทุกข์มากด้วยนะคะ ก็ปรึกษาเจ้าหน้าที่ ปรึกษาเจ้าหน้าที่นะคะ ปรึกษานักจิตวิทยา แล้วเขาพูดออกมาคำนึงดีมาก เขาบอกว่า ก็ เขาเลือกเกิดไม่ได้ เขามีแม่แบบนี้ มีพ่อแบบนี้ เขาเลือกเกิดไม่ได้ เด็กคนอื่นก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ โอเค พอ ทำความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น Magrood ก็เลยเข้าใจโลกตามความเป็นจริง พอเราเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ทำให้เราตระหนักรู้ว่า เป้าหมายของการเลี้ยงลูกไม่ใช่ว่าให้ลูกมีความสุข เป้าหมายของการเลี้ยงลูกคือให้เขารู้ชีวิตตามความเป็นจริงว่าชีวิตของมนุษย์มันก็เป็นเช่นนี้แหละ นะคะ บางทีเราได้ดั่งใจ บางทีเราไม่ได้ดั่งใจ บางทีเรามีความสุข บางทีเรามีความทุกข์ บางทีเรามีชีวิตที่สมบูรณ์ บางทีเรามีชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ พอ Magrood เข้าใจว่าสิ่งที่เราจะให้ลูกได้ดีที่สุดคือให้เขาเข้าใจโลกตามความเป็นจริง ก็คลายทุกข์เรื่องลูกไปได้แบบมหาศาลมากนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ เรื่องการคลายทุกข์แบบแบบเห็นผลจริงก็คือเราวิเคราะห์ไม่ต้องวิเคราะห์ตามอะไรมาก วิเคราะห์ตามหลักอริยสัจสี่ค่ะ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ทุกข์นะคะ ความทุกข์ มีไว้ให้รู้ ให้เรารู้ตัวว่าทุกข์ ถ้าไม่รู้ตัวว่าทุกข์เนี่ย เราจะไม่หาทางออกจากทุกข์ สมุทัยคือหาสาเหตุของความทุกข์ว่าเพราะอะไร นิโรธตั้งเป้าหมายว่าเป้าหมายที่เราต้องการคืออะไร แล้วก็มรรค สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะคะ คือมรรค คือการเดิน เดินไปตามเส้นทางที่จะทำให้เรา พ้นทุกข์นะ อันนี้การใช้ชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวัน ต่อไปไปดูตัวอย่างของคนที่เรียนภาษาสวีเดนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นท่านหนึ่งนะคะ ความทุกข์ของเขาคืองงกับเรื่องการใช้คำว่า sedan งงมากนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย sedan มันตามด้วย subject มันตามด้วยประธานนะคะ แล้วบางทีไอ้ sedan เนี่ยมันตามด้วย verb ตามด้วยคำกริยา ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะคะ ถามแฟนแฟนอันนี้เดาเดาว่าเขาถามแฟนแล้วแฟนอธิบายไม่ได้ แต่แฟนบอกว่าตัวอย่างประโยคนี้ใช้อย่างนี้ อย่างนี้ใช้แบบนี้นะคะ อันนี้คือความทุกข์ของเขาคือความเครียดของเขานะคะ บางคนอาจจะไม่ได้มองว่าเป็นความทุกข์ แต่มองว่าเป็นความเครียดก็โอเค มนุษย์ไม่อยากจะเครียดใช่ไหมเราอยากจะพ้นจากสภาพนี้นะคะ มาดูสาเหตุว่าว่าทำไมสาเหตุของเขาก็เพราะว่าเขาไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าไอ้ทำไมไอ้ sedan เนี่ยทำไมมันแบบว่าใช้ได้หลายแบบจังเลย ไม่เข้าใจแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่จะใช้แบบนี้ หรือเมื่อไหร่จะใช้แบบนั้นนะคะ แล้วเป้าหมายของเขาก็คืออยากจะเข้าใจเพื่อที่เวลาเขียนงานส่งครูจะได้เขียนได้อย่างถูกต้อง แต่เป้าหมายสำคัญยิ่งกว่านั้นคือสามารถใช้ภาษาสวีเดนสื่อสารได้อย่างถูกต้องนะคะ คือใช้สื่อสารได้อันนั้นระดับเบื้องต้นถูกไม่ถูกไม่เป็นไร แต่เป้าหมายของคนที่เขาอยากจะไปต่อไกลๆลึกๆเนี่ยก็คืออยากจะใช้ได้อย่างถูกต้อง อยากเข้าใจใช้ถูกต้อง วิธีแก้ปัญหาของคนนี้นะคะ วิธีแก้ปัญหาของคนนี้ขั้นแรกก็คือเขาคงจะถามถามแฟนนะคะ พยายามอ่านหนังสือเองนะคะ แต่มันยังไม่จบ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะมาถามผู้รู้ อันนี้ขอออกตัวว่า Magrood ไม่ได้หมายความว่าตัวเองเป็นผู้รู้นะคะ แต่ว่าในมุมมองของเขาเนี่ย คือฉันถามคนที่มีความรู้ที่จะตอบให้ฉันได้นะคะ แล้วมันก็จบนะ พอเขาถามมา Magrood ก็อธิบายไปอธิบายไปนะคะ แล้วก็ได้คำตอบมา เขาก็เข้าใจ เขามาดับทุกเรื่องนี้ให้ตัวเองได้แล้ว เพียงแค่ส่งคำถามสั้นๆ มาถาม Magrood นะคะว่าทำไมยังไงนะ แล้วเขาก็เข้าใจ เขาก็บอกว่าเข้าใจเลยค่ะ อาจจะดูสับสนในช่วงแรกบ้าง ตอนนี้ครูอธิบายเข้าใจเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นวิธีดับทุกข์ของคนแรกนะคะ ในเรื่องนี้ ซึ่งคนนี้ เนื่องจากคนนี้เขาเรียนห้องติวไวยากรณ์กับ Magrood เล่มสีเขียวนะคะ ก็จะในห้องติวไวยากรณ์แล้วก็จะมีพื้นพวกนี้คือความสำคัญนะคะ เวลาที่เราเห็นคำคำหนึ่งว่า เฮ้ยทำไมมันใช้ได้หลายแบบจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วคำตอบเนี่ยนะคะ มันจะ ส่วนใหญ่แล้วคำตอบมันจะอยู่เรื่องชนิดของคำ เช่นคำว่า sedan sedan ตัวเดียวเนี่ย มันทำหน้าที่สามอย่าง ตัวเดียวแต่อยู่ในชนิดของคำสามชนิด sedan ที่ทำหน้าที่เป็น adverb นะคะคำคุณศัพท์ เอ้ยคำวิเศษ sedan นะคะทำหน้าที่เป็น adverb ก็ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเอาเข้าประโยคแล้วถ้ามันทำหน้าที่เป็น adverb ก็ต้องเรียงคำอย่าง adverb นะคะ โอเคนะ ต่อไป sedan ยังทำหน้าที่เป็น konjunktion เป็นคำเชื่อมก็ได้ แต่เป็นคำเชื่อมแบบ bisats นะคะ เป็นคำเชื่อม bisats เพราะฉะนั้น sedan ตัวนี้เนี่ย เวลาเรียงประโยคก็ต้องเรียงประโยคแบบ bisats นะคะ โอเคนะ เรียงประโยคแบบ bisatsinledare นอกจากนี้ sedan ยังทำหน้าที่เป็นบุพบทได้นะคะ ถ้าเราแบบว่า รู้ว่า อ๋อคำทั้งหมดมันมี เก้า ชนิด และเอาคำว่า sedan เนี่ย มันแบบว่าควบ สามตำแหน่งนะคะทำหน้าที่ได้ สาม อย่าง เราจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น โอเคนะ ใครที่ฟังแล้วงงไปไปสมัครเรียนได้แล้วจะเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ สื่อสารกันได้ง่ายขึ้น ต่อไปมาดูคนต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างคนต่อไปนะคะ ความทุกข์ของเขาคือไม่เข้าใจคุณครูให้โจทย์มา ใช่ไหมคุณครูก็จะเขียนโจทย์มาว่า ตอนแรกมันก็จะมีคำอธิบายนะคะ มีคำอธิบายว่าอ่ะคำว่าอูอ่ะเดี๋ยว Magrood เขียนให้ดูก็ได้นะคะคำว่าอูตรงนี้อู Magrood เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าอูเนี่ยนะคะ คล้ายกับภาษาไทยอึคืออะอู มันจะไปเปลี่ยนความหมายของคำที่ต่อจากมันนะคะ ให้เป็นให้แปลว่าไม่ เช่น สมมติภาษาไทยคำว่ากุศล กุศลคือสิ่งที่ดีใช่ไหมพอใส่อกุศลเข้าไปก็คือเป็นคำตรงกันข้าม แปลว่าไม่ดี ภาษาสวีเดนก็เหมือนกันนะคะ เขาก็อธิบายมา แล้วเขาก็ให้แปลความหมายของคำพวกนี้เป็นภาษาของตัวเอง เช่น känslig känslig นะคะอ่าสมมติว่า känslig แปลว่า sensitive แปลว่าอ่อนไหวเปราะบางอ่อนโยนนะ ถ้าใส่ o เข้าไปก็คือไม่ sensitive นะคะ ดื้อด้านประมาณนั้นแบบว่าความรู้สึกด้านประมาณนั้นนะคะอ่า motiverad motiverad ใช่ไหมคะ motiverad แปลว่ามีแรงจูงใจ คือเราทำอะไรแล้วถ้ารู้สึก motiverad สมมุติว่าเราจะเรียนภาษาไทย แล้วเราเราจะเรียนภาษาสวีเดน แล้วเราเห็นประโยชน์ของภาษาสวีเดนนะคะ เห็นประโยชน์ของภาษาสวีเดนว่ามันจะทำให้เราใช้ชีวิตที่นี่ได้ง่ายขึ้นทำให้เราเป็นแม่ที่ดีมากขึ้น เพราะเราสามารถสื่อสารกับโรงเรียนของลูกได้เข้าใจนะ เราก็จะรู้สึกมีแรงจูงใจนะคะ มีแรงจูงใจ มีกำลังใจที่จะเรียน อย่างนั้นเขาเรียกว่า motiverad motiverad นะคะ ถ้าใส่ o เข้าไปก็คือไม่มีแรงจูงใจทำไปแบบสังกตายเหนื่อยๆนะคะทำไปแบบว่าสังกตายไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นประโยชน์ของมัน ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์ของสิ่งใด เราก็จะทำสิ่งนั้นแบบสังกตายทำไปให้พ้นๆนะคะ ซึ่งคิดว่าหลายคนนะคะที่เรียนภาษาสวีเดนที่นี่ตั้งเป้าหมายผิด ไม่ได้คิดว่าเป้าหมายของเราคือจะสามารถสื่อสารด้วยภาษาสวีเดนได้อย่างดีพึ่งตัวเองได้เป็นที่พึ่งของลูกได้ หลายคนตั้งเป้าหมายผิดว่าจะเรียนให้จบ เรียน เอส วี ให้จบนะต่างกันนะเป้าหมายคือเรียนให้จบกับเป้าหมายคือเรียนเพื่อเอาความรู้ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกมีกำลังใจในการเรียนต่างกันนะคะโอเคนะ ต่อไป คนนี้ก็คือปัญหาของเขาก็คือไม่เข้าใจ สาเหตุก็อาจจะเป็นว่าไม่มีพื้นนะคะ ไม่มีพื้น ความต้องการของเขาก็คือต้องการจะเข้าใจแล้วก็ต้องการทำแบบฝึกหัดอันนี้ได้ วิธีแก้ปัญหาของเขาก็คือ ก็คือถามผู้รู้นะคะ ซึ่งจริงๆจะถามคนอื่นก็ได้ แต่ถ้า ถ้ามาถาม ถามคนที่สามารถอธิบายได้อย่างกระจ่างเป๊ะๆ คือแบบว่าฟังคำอธิบายครั้งหนึ่งแล้วจบเลยกระจ่างเลยอย่างเงี้ย เราจะไปต่อได้นะ อะไรที่มันคาใจอยู่ มันจะทำให้เราไปต่อลำบาก แต่ถ้าสมมติว่าเราติดปัญหาเรื่องนี้ เรียนเรื่องนี้ที่ เอส เอฟ อี ใช่ไหม แล้วงง แล้วมาถามคนที่เขาสามารถตอบแล้วแบบว่าเป๊ะกระจ่าง แล้วเราก็รู้สึกมีความสุขกับการเรียน ความสุขสำคัญมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการ การเรียนนะคะ ความสุขสำคัญมาก ถ้าเราเรียนแล้วเรามีความสุข เราจะสนุกกับมัน แล้วมันจะเป็นแบบพลังงานดีที่จะหมุนที่จะส่งให้เราแบบว่าพัฒนามากขึ้นมากขึ้น นะ ถ้าเราเรียนอย่างมีความทุกข์ นะคะ คืออย่าให้ตัวเองทุกข์นาน เพราะทุกข์เนี่ยมีไว้ให้รู้ ไม่ได้มีไว้ให้จมอยู่กับมัน นะ แยกให้ออกนะคะ ถ้าเราเรียน แล้วทุกข์เนี่ย ข้อแรกให้คิดว่าโอเคดีแล้วที่ฉันรู้ตัวว่าฉันทุกข์ ฉันจะได้หาทางออก แต่อย่าไปจมอยู่กับมันนาน เพราะถ้าจมอยู่กับมันนานนะ ถ้าเราเรียนแล้วไม่เข้าใจแล้วเราทุกข์ แล้วเราสะสมความรู้สึกนี้ไว้ มันจะทำให้เรา ข้างในนะมันมีอคติกับเรื่องการเรียน มันจะเรียนไม่ได้ผล หรือได้ผลแต่ไม่ดีเท่าไหร่ โอเคไหมคะ นะคะ อ่า ต่อไป <coughs> เขาก็ถาม เขาก็ถามผู้รู้ เขาก็หาทางออกนะคะ ว่าอันนี้เขาให้เราทำอะไรไม่เข้าใจ นะคะ โอเคนะ แล้วก็ ถามว่าตอนกลางคืน Magrood ใกล้จะนอนแล้ว Magrood ก็เลยไม่ได้ตอบตอนกลางคืนมาตอบตอนเช้าตอนที่ตื่นแล้วนะคะ ตื่นปุ๊บก็ตอบปั๊บเลยนะคะ ก็อัดคลิปตอบจบค่ะ ไปต่อได้ไม่ต้องคาใจ โอเคนะคะ ต่อไป อ่า มีอีกท่านนึง เมื่อวาน Magrood มีความสุขมาก ได้ปลดล็อก ให้คนอย่างน้อยสามคนนะคะ วันหยุดค่ะ แต่สามารถปลดล็อกสิ่งที่คาใจของคนได้สามคนนะคะ เมื่อวานมีพี่ถามมาว่าขออนุญาต ขออนุญาตแน่นะคะ คนบ้านเดียวกัน ก็ถามว่าอย่างเงี้ยคำพวกนี้เนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้คุณครูจะให้สอบนะ ให้สอบเขียนตามคำบอก แล้ว Magrood ไม่แน่ใจในเนื้อเรื่องนะคะว่าให้เขียนตามคำบอกหรือยังไง แต่คำศัพท์พวกนี้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่ถามคำศัพท์ Magrood จะไม่ค่อยค่อยตอบ เพราะว่าในแต่ละสถานการณ์เนี่ยความหมายมันจะต่างกันไปนะคะ แต่ Magrood ก็ตอบไปก่อนแล้วบอกว่าถ้าคำไหนมันไม่สมเหตุสมผล เพราะว่าพี่เขาอ่านเนื้อหาของเขา text ของเขาในหนังสือนะ ก็ค่อยทัก Magrood มาว่าคำนี้มันเอาไปใส่ในเนื้อหาที่พี่อ่านแล้วมันแบบว่าเป็นแม่งๆแปลกๆ Magrood ก็จะให้ความหมายอย่างอื่นให้นะคะ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถส่งคำถามมาเวลาคาใจเรื่องอะไร แล้วเรารู้ว่าถามแฟนแฟนก็ตอบไม่ได้ หรือเขาตอบมาแล้วเราไม่เข้าใจเขา แล้วเราสามารถถามถามมาได้แล้ว Magrood ก็อัดคลิป คนนี้ได้ประโยชน์คือได้ฟังเสียงด้วย เพราะเขาจะไปเขียนตามคำบอก เขาก็จะต้องได้ยินเสียงก่อนใช่ไหมได้ยินเสียงแล้วเห็นตัวหนังสือแล้วรู้ความหมาย แล้วมันจะง่ายขึ้นนะ Magrood ก็อัดเสียงส่งไปให้ ได้ยินสำเนียง สำเนียงภาษาสวีเดน ได้ยินความหมายของมันนะคะ แล้วก็เขาก็ปลดทุกข์ ปลดทุกข์เนี่ยเหมือน Magrood เป็นห้องน้ำเลยเนาะ โอเค เขาก็บอกขอบคุณมากค่ะ อ่า ett tecken เนี่ยละคำนี้แปลแล้วยังนั่งงงตอนนี้แจ่มเลยนะ ถ้าทำการบ้าน เอส เอฟ อี อยู่ที่บ้านคนเดียวแล้วงง อย่าปล่อยให้ความงงมันลอยนวลค่ะ หาทางออกซะ เราจะได้เรียนอย่างมีความสุขนะคะ โอเค มาดูตัวอย่างต่อไปคนที่แก้ปัญหานะคะ คนที่แก้ปัญหาเจอทุกข์แล้วแก้ปัญหานะ ก็คือเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการผันคำนามให้เป็นแบบเจาะจง ใช่ไหมพอไม่เข้าใจก็ก็ถามมา ไม่เข้าใจสาเหตุเพราะไม่มีพื้น ภาษาไทยไม่มีค่ะ ภาษาไทยไม่มีแบบนี้นะคะคำว่าไม่มีพื้นหมายความว่าเราไม่เคยคุ้นเคย ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน ใช่ไหมสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการเรียนอย่างเข้าใจสนุกและมีความสุข เขาจะได้เอาเวลามาให้กับการเรียนไม่เอาเวลาไปให้อย่างอื่นนะ ถ้าเราเรียนแล้วไม่สนุกเราก็อยากไปทำอย่างอื่น ไม่อยากมาเรียน แต่ถ้าเราเรียนแล้วเราสนุกเราเข้าใจเราก็จะอยากมาเรียนนะเขาก็แก้ปัญหาโดยการถามผู้รู้นะคะ ถามผู้ที่จะอธิบายให้เขาฟังได้ พอ Magrood อธิบายให้ฟังทำคลิปให้ เขาก็บอกว่าเริ่มเข้าใจดีขึ้นแล้วค่ะ การผันแบบเจาะจง ลองคิดดูซิถ้าเราเรียนแต่ละเรื่องที่เราเรียนใน เอส เอฟ อี แล้วทุกเรื่องที่ครูสอน แม้เราจะไม่เข้าใจในห้องเรียนตอนที่ครูสอน แล้วเรามาถามพี่เลี้ยงนะคะอ่ะขอเรียกตัวเองว่าเป็นพี่เลี้ยงแล้วกัน มาถามพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงอธิบายให้แล้วคุณกระจ่าง คิดดูซิว่าเวลาหนึ่งปีผ่านไปที่เรียน เอส เอฟ อี เนี่ย คุณจะได้ความรู้แค่ไหนนะคะ ลองถามตัวเองดู ต่อไปก็เป็นเรื่องเรื่อง bisats นะคะ อาจารย์สอนเกี่ยวกับ bisats หนูไม่เข้าใจ Magrood บอกลองส่งลองส่งเอกสารมาให้ Magrood ดูได้นะคะ ก็อธิบาย อธิบายไป คือถามมาปุ๊บ Magrood ก็ คือถ้ามีเวลา Magrood ก็ทำไลฟ์ให้ในทันทีนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ได้ อยากจะให้ไปต่อ ไม่อยากให้คาใจ เพราะ Magrood เป็นคนที่ถ้าคาใจแล้ว Magrood ไปต่อไม่ได้นะคะ มีอะไร Magrood ต้องรีบเคลียร์ เคลียร์ใจตัวเอง โดยเฉพาะเวลาทำงานกับคนอย่างนี้ใช่ไหมถ้าใจไม่เคลียร์เนี่ย มัน มันทำไม่ได้ เราส่งพลังงานลบๆให้คนอื่นนะคะ Magrood ไม่อยากทำโอเค เขาก็ถามคำถามมา แล้วระหว่างที่เขาไปทำธุระอย่างอื่นข้างนอกนะคะ Magrood ก็ไปไลฟ์ให้ จะดีแค่ไหนถ้าเราแบบว่างงเรื่องอะไรส่งคำถามไป แล้วก็เรารู้ว่าเขาจะมาตอบให้นะคะ แล้วเราก็ไปทำธุระของเรา พอเราว่างเราก็มาดูคำตอบนะ เขาบอกขอบคุณมากนะคะกับการไลฟ์วันนี้ หนูอยู่ข้างนอก เดี๋ยวกลับบ้านไปจัดการดูเลยค่ะ จะดีแค่ไหนถ้า ถ้าเราเรียน เอส เอฟ อี แบบสนุกสนุกแบบมีพี่เลี้ยง จะเรียนยังไงให้สนุกก็ต้องเรียนอย่างเรียนอย่างเข้าใจ อย่าให้อะไรมันค้างคาใจนานนะคะ อย่าให้มันค้างคาใจนาน อย่าให้มันหมักหมมจนถึงขั้นที่เราเริ่มมากล่าวหาตัวเองว่าฉันโง่ อันนี้ Magrood ไม่อยากฟังนะคะ ไม่อยากฟังว่าฉันโง่ เราไม่ได้โง่ เพียงแต่เราอาจจะยังไม่เจอเครื่องมือหรือตัวช่วยที่เหมาะกับเราเท่านั้นเอง นะคะ ทุกคนมีศักยภาพที่จะเรียนรู้ได้นะคะ เรียนเร็วเรียนช้าไม่เป็นไร แต่ขอให้ทุกวันเนี่ยเรา มีความรู้สึกว่าเราเข้าใจอะไรมากขึ้นนิดนึง นะคะ คนสวีเดนจะบอกว่า man lär sig något nytt varje dag Man lär sig något nytt varje dag นะคะ คนเราเนี่ยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ถ้าเราดำเนินชีวิตแบบนี้นะ แบบที่คนสวีเดนเขาถือปฏิบัติกันนะ เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวัน ชีวิตเราก้าวหน้านะคะ ก้าวไปข้างหน้าแน่นอน นะคะ โอเคนะ ถ้าสมมุติว่าใครคิดว่าไม่อยากจะยืนงงอยู่คนเดียว ไม่อยากจะเครียดอยู่คนเดียว อยากจะมีพี่เลี้ยง อยากจะมีพี่เลี้ยงทางด้านภาษาเนี่ยนะคะ ก็ติดต่อมานะคะ ติดต่อมาที่ Facebook ของ Magrood นะคะ Magrood มีบทเรียนที่แบบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ เอส เอฟ อี ระดับ C ขึ้นไปนะคะ คือสงสัยเรื่องอะไรถามมาได้เลย เดี๋ยว Magrood ส่งคลิปไปให้ ดูคลิปแล้ว ถ้าดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจนะ ติดต่อ Magrood มาอีก Magrood จะทำคลิปให้ใหม่ เพราะบางทีการอธิบายแบบนี้มันอาจจะไม่ถูกจริต ทุกๆคนนะคะ แต่เบื้องต้นขอให้แจ้งมาก่อนว่า ครูที่โรงเรียนสอนเรื่องนี้แล้วหนูไม่เข้าใจ นะคะ Magrood จะหาคลิปให้ แล้วให้ไปดูคลิป แล้วถ้า ยังไม่เข้าใจก็บอกมา เดี๋ยว Magrood ไปทำไลฟ์อธิบายให้นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสิทธิพิเศษของนักเรียนที่เรียนห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากไลฟ์นี้นะคะ แม้จะเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษานะ ลองดูนะคะ อันแรกสรุปก่อน ทุกข์มีไว้ให้รู้ สอง สมุทัยคือสาเหตุของความทุกข์ ควรจะรู้สาเหตุนะคะ สาม นิโรธคือ เวลาดับทุกข์ เวลาที่เราไม่มีทุกข์ก็คือเป้าหมายของเรานั่นเอง สิ่งที่เราต้องการจะไปให้ถึงคืออะไร ต้องรู้เป้า ต้องรู้เป้าหมาย รู้แล้วก็วางมันไว้อย่างนั้น ไม่ต้องไปดูมันบ่อยนะคะ เสร็จแล้วก็คือมรรคก็คือวิธีที่จะให้เราดับทุกข์ พ้นทุกข์ สี่ข้อนี้ นำไปปรับใช้กับสถานการณ์ชีวิตได้ทุกๆด้านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ